สบายดีทุกคนสบายดี
แผ่นผ้ากับแผ่นดิน
เอฟ ซี ทุกท่านมาพบกันคือเก้าพี่น้องส่องน้องพายุ
คุณพ่อคุณแม่นะเกินธรณี
พบกัน
บ่แม่นธรรมดาเท่านั้นเฮาก็บ่ได้เป็นของลืมคน
อยู่วัดอยู่ว่าบุญละฮักโคพี่น้องเอ้ย
เออแต่ยังเป็นคนก็หาของอยู่ของกิน
เฮาก็ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ฮะก็คือจะเคยมา
เอ่อมาให้กิน เอ่อบ่ให้ที่ที่พ่อที่แม่ ลูกของเฮาก็ยังบ่คันที่คือที่
ครั้งแรกในชีวิต ติดรถแม่อ้อนมา
พ่อแม่ก็ได้
ติดรถพ่อใหญ่ซี
เฮาก็ สร้าง
บุญหอนยอดถึงพี่น้องเอ้ย
กุศลผลบุญใส่โต
นานๆนานๆจะสิได้
เออมาสร้างบารมีไว้นะโยม
เห็น
เอ่อก็จะเพิ่นที
คนก็หลายหลายมือสุดท้าย
บารมีขององค์พ่อองค์ใดเจ้าก็เพิ่นส่งให้ของตัวเองซะก่อน
ตอนนี้ก็ได้ ส่ง กับน้ำกับขนมมาให้อยู่
อ่าต่อมาก็แม่นพอ
พ่ออะไรพี่น้องเงินเบิดแหละ
คำพาบัน
ทางนี้ก็
ตาสามเรียนหาที่พันกีครอบครัว
ทางนี้ก็เลือก
แม่นี่โคภาพพร้อมครอบครัว
เลือกมากุ้ง
ชาวพันกีครอบครัวพ่อพ่อ บ้านนี้กองหาที่พันกี
มื้อแรงมีหมอลำเรื่องวนวนวงดนตรีอันซาแป้งบ่ทางพุ่นนะ
กันเดียวกันยังอยู่ห่างก็ได้
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ยกแต่เก่าเจ้าแต่หัว
ขาดอัน เครื่องของก็หลาย
มาข้ามือ
อันนี้เฮาอยู่
ตกตาพักที่สุดสมนพอดีและนิยอปัจจัยสุดหัวทุนเก่า
ในหน้าวัดเด้นี่
ปรารถนาเอาที่เจ้าแน่ได้ดีก็ว่าสาธุขอให้โยมกับปาลูกปรารถนาทุกด้านเดินดังใจหมายทางได้ขายหงายมือทองซื้อหาได้
โอ้คนยังยังยังมือสุดท้ายบุญละหาโคก ได้เลย ไป โอ้
อ่า เต่าจะมีรู้ เอ่อหาที่ขีดไปบริจาคเป็นท่าน
มากับ ดอน
เอ่อสองท่านนี่ในเมืองศรี เราลา ลาวัน
อืม
เออนายลาวันนะ เออ คนสว่างใส่เออสวรรณเขตนครไกรสอนพุ่นแหละเออพ้นสว่างใส่เออเอาหลายเนาะประมันมงคล
ครั้งแรกในชีวิตบ่เคยมาจักเทื่อ
เป็นความมีที่ในสูงข้างฝ่าไปข้างหน้าหาเงินมาเป็นต้น
ป้าลูกป้าเต่ามา
เออหาความหงกับใจโต
อืมจะแม่นงามพี่น้องเอ้ยนี่
ข้าสาวข้าโตก็ได้เสียโตก็ได้ฝาก
ทั้งสิ่งทั้งสางทั้งกกทั้งสาก
การฝากกันว่าความทำเนี่ยพระเจ้าสมนเจ้าเออคนเฮา คนเรา
เครื่องของก็หลายหลาย จนบ่มีเงินซื้อพุ่นแหละ เงินบ่หลาย หิวข้าวก็หิวข้าวเลยตอนนี้ ที่อยากกินข้าวนี่ อืม มาเถ หมองถ่ายรูป บุญฮอดยอดถึง บ่คิดว่าฝันว่าสิได้มา เครื่องของบูธพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง
มีฮอดหม่องถ่ายรูป
ล้างมือโหมหอม ตอกต่อกันมาเชิญเด้อ เอาจากการที่นี่ในทุกส่วนเมืองสวรรค์เจ้ากับพันมาสีแก่ลงอาป้า นา มาโมมาทาน เจ้าพระนำท่านและโบเจ้าสัพพลตีเชิญที่ข้าพเจ้า ใจตนเป็นที่ตั้งใจว่ามาทำบุญใหญ่เสียความหวังระหว่างมางานนี้ เจ้าได้ทำบุญหวังหรือว่ายังบ่มี
เครื่องขายก็หลายคน หลายกว่าคนมาอีก เครื่องขายของขายหลายกว่าคน มา อันนี้บ่วัดบุญเขาเจ้าบุญหาโคหาโค มันก็บ่แพงคันเขาเจ้ากองไว้ในนี่นะมันบ่แพง โอ้สุดอยู่ใน เกิบอยู่ในมันก็บ่แพงเด้นาย เดี๋ยวจะไปเข้าข้างนะ งามเลย เกิบเก็บ อืม เออจะคือบ่เอาแบบนี้ไปใส่ งอนตื่น เกิบบ่บ่อยาก เฮ้ยเป็นตาสะออน กำลังสิออกเมื่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ สายอะไรนะค่ำเลย นะ คนก็บ่อยากหลายปานใดเด้มื้อนี้ คนน้อย อืมยำก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง มาฮอดเทือนแล้วพี่น้อง จะสิเป็นลมเหลือซ้ายเหลือขวากินรถ เด้ลูกชิ้นเอาไว้น้องใหม่หนึ่ง อืม ได้นะมาให้ มาให้ลูก แกะออก อืมอันนั้นห้องน้อง อันนี้ จักแสบบ่แสบ อันนี้ถุงส่งพายุหน่อยดิส่งน้อง ส่งน้อยๆส่งยีน บ่เคยไปจักเถื่อเปิด แล้วก็สิไปครั้งแรกในชีวิต ไปผัดไปแหว่เฮือนเอื้อยน้องเขาจะ เอื้อยน้องไม่เท่าอ่อน เอาออกมึงดูหาหมวกนะนี่ <laughs> ตัดแล้วตัดแล้ว แน่มึงดูหนานะ เอ๊ะ หล่อเลยได้พี่น้องเอ้ยหล่อแล้ว ตัดผมแล้วหล่อแล้ว หล่อเลยเด้อเอ้ยเอ้ย ซื้อลูกชิ้นซองใหม่ ให้น้องใหม่หนึ่ง เลี้ยงให้น้องนำ เอาเอาในแม่ทงยางไปใส่ดอกไม้ ดีซื้อ เอาเอาทงยาง ซื้อแนวอยู่แนวกินโอ้ยหากก็บ่ได้ซื้อหลายดอกพี่น้องเงินบ่หลาย นี่ก็เบิด อันนี้ก็แสนหนึ่ง สามตัว สามตัวแสนหนึ่งส่งน้อยๆอายุน้อย ตัวละสามสิบห้าพัน ซื้อลูกชิ้น เจ้าของกะ บ่ได้กินหยังหรอกนี่นะ กินน้ำ กินน้ำตุกหนึ่ง หมักสมสี่สิบพัน อันนี้เศร้าพันอันนี้นะเศร้าพัน อันนี้ถุงละสิบพัน เด้ ของหมากเพิ่น หกสิบพัน เสื้อไผ่ เสื้อไผ่อายุน้อย <laughs> นี่แหละมีเท่านี้แหละ เกิบ เกิบมันถือก็เลยซื้อ นี่เท่านี้แหละ เบิดเป็นสามสี่แสนพูดได้นี่ โหด หักมาอายุบ่อยู่ เทือนหัวหัวหยุ่งหัวยองพี่น้องเอ้ยหัวหยุ่งหัวยอง เนาะเทือนเนาะซ่านเลย โหดโพ ไปแทบจะบ่ได้กินหยังดอกเฮาก็อยากเห็น อยากเห็นว่าซั่นซะ อยากรู้อยากเห็น อยากเห็นว่าบ้านเมืองอยากเห็นว่าบ้านละหาโคกหั้นนะ เขาเจ้าว่าบ้านละหาโคก เขาเจ้าว่าบ้านละหาโคกหากบ่เคยเห็นจักเทื่อบุญบ้านหาโคกสามมื้อสามคืน ก็เลย ไป ไปอยากอยากรู้อยากเห็นนี่แหละ อยากเห็นว่าบ้านเขาเจ้าเป็นแนวใดก็เลยไปเห็น เห็นแหละพี่น้องบุญหอดยอดถึงก็ได้ผายผูกแขน ไปอัน โม่แล้ว เพิ่นก็เลยเพิ่นผูกแขนให้ แขนให้ ก็เลยได้บุญแหน่พี่น้องเอ้ย ไปก็ไปต้องทำบุญเนาะ ไปซื่อๆบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เฮ็ดบุญทำทานเพิ่นสิ เพิ่นสิเฮ็ดอันน่ะเพิ่นสิ สร้างวัด เพิ่นสิสร้างวัดเพิ่นว่าแผ่ปัจจุปัจจัย ไม่ออก โอ้ยสมาหอน โอเคพี่น้อง เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อยู่ดีแม่มาทุกทุกคนเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี